มา อ่า กวดวัดครับผมวัดป่าครับ นี่ครับผมพี่น้อง สายไฟมาต่อสายไฟซอย หลวงตาจ่อมครับ อีกเกียร์นี้เราบอกหลวงตาจ่อม แจ็คโต นี่แล้วครับผมปลานี่เครือเข้าลง ยังว่าถึงลงกุฏิเลยเลยครับผม หลวงลุงภาพ กับหลวงตาจ่อมครับ เรา มา เผยแผ่พระพระพุทธศาสนาครับวัดป่า หลวงตาจ่อมอยู่วัดป่านี่ระวังอันนี้เนเด้อครับ ระวังไอ้เครือเขาลงไงเด้อ นี่สำนักสิสิลงทางบางนี้นี่ สิลงบางนี้กันไปทางนี้บ่เป็นหยัง นี่มันจะมีบางนี้นี่ ผมว่าโพ่นนี่ต้องมีของแท้ โพ่นจอมปลวกนี่ผมลงเทื่อหนึ่งแล้ว อุ้ยเจ้าที่เลย ช่วยแล้วหลวงตาจ่อม เอออยู่กุดหลวงลุงตัวนี้
ป้าคอยนี้
มันสองตัวบ่ครับหลวงลุง
ก็เดียว เอาเป็นอะไรอยู่มันวันนี้ ได้ครับ โอ้โอ้ต้นเขา
ว้ายเกียร์เกียร์
เอาปลาตัวไหนมาปลา
โอ้ยไปแล้ว
คือผมใส่อะไร
ระวังแต่โค
ใส่เราเป็นเป็นบังหูนะบ่ได้ใส่เหมือนผู้หู ใช่
ระวังแต่โคโรนาพ่อด้วยครับดิ
ว่าโต๊ะโต๊ะโต๊ะอีกตัวหนึ่งไหม ตัวขาว
โอ้กุฏิบ่สิบ่ได้ให้หลวงตาจ่อมไปเฮ็ดให้อยู่
ข้างหน้าบ่
ตรงหน้าเนาะ
รับเหมา
<laughs>
ดีเลย
โอ้ยพอดีเลยนี่
นี่ใหม่
ใส่ไม้บ่หลายซ้ำนี่
เฮ็ดกุฏินี่กันใหม่อยู่ในวัดกันบ่อื่น
เฮ็ดบ่ยากเลย โอ้ นี่แหละ บ้านหน่อยเขาก็เฮ็ดทรง กระต๊อบกุฏิแบบสิแหละ ห้องน้ำมีน้ำมันแต่ต่อมาพ่อครับพี่น้อง พอดี หลายปีแล้วครับผมสิบหกสิบเจ็ดปีแล้ววัดป่า บ่มีพระมาอยู่ครับผม หาหลวงตาจำก็ไปหลวงลุง ภาพเรา ก็มาอยู่ ปฏิบัติธรรมครับผม พอได้ มาให้ โอ้มีเจ้าที่นั่งอีก เฮ้ยจุโอ้ยอีเกียครับพี่น้อง โอ้ เราได้มา อ่า เผยแผ่พระศาสนาเรามาเฮ็ดวัดทำวัดเย็นวัดอย่างครับผมผมก็มากวด อ่าวัดป่าซอยเล่าแล้วก็มาเดินสายไฟครับผม พวมมาว่างๆครับพี่น้อง อยู่บ้านตะเคียนครับผม เราก็อยู่ หอดเขาพรรษาแล้วก็ไปจำวัดขึ้นอยู่ วัดสว่างอรุณครับผมอรุณมากับวัด อย่าลืมเลยครับพี่น้อง บ้านตะเคียน อยู่ไกลเคียงพี่น้องอยู่ไกลเคียงก็มา อ่าบิณฑบาตครับผม มื้ออื่นเช้าผมก็สิเป็นสังกะรีครับผม บ้านน้องก็มาเป็นสังกะรีครับผม หลวงตาเจ้าใหม่มื้ออื่นเช้าผมมาเป็นสังกะรีเด้อ ขาดสังกะรีเห็นบ่ มื้ออื่นเช้าครับผมเดี๋ยวมาเป็นสังกะรีจัก เป็นเราอยู่สิบมือกับสิมาเป็นสังกะรีจักสิบมือครับ การอยู่เป็นเดือนก็เป็นสังกะรีเป็นเดือนครับ นี่มีทางแยกครับผม กวดไปนี่ก็อยู่โบสถ์พี่น้องก็ยังไปเล่นโบสถ์เลยเนี่ยเนาะ ใช่ครับหลายบ่ลง แสดงว่ามัน มารอรับศีลรับพรหลวงลุง มันสิขี่ใส่
ต้องไงยังไงชุมนุมเทวดา
มันสิขี่ใส่หน้าผากได้ครับหลวงลุง โอ้เป็นจุ้มเป็นจุ้มเจ้าที่ <laughs> อ่าเจ้าที่ คักแห้ง
อยู่ในมีสองมีสองอย่าง
กับแก่นะมันบ่
โอเคนั่นกับแม่น
ตามรักกับแก่นะที่มันมีต้นไม้หลายมันเลยมันเลยบ่ค่อยเข้ามาอยู่ในแบบสิเนาะ
โอ้ เหตุที่มันของมาอยู่ในกุฏิเนี่ยเพราะมันมีไฟไหล
อ๋อมาหากินแม่ง
แม่นแล้ว
แม่งยามคืน
ไปไปของนั่น นี่เรียกสายไฟมันไปไหนนี่ก็นี่สายไฟโต
ยังรอเบิ่งสายไฟให้เรากันครับ
หลักหมดไปได้เลย
อันนี้ก็เป็นกุฏิหลวงตาจ่อมครับผม หมู่ หลวงตาจ่อมครับไป หลวงลุงผาบ เล่ามาจากวัดสว่าง อรุณบานกวัดครับผม เรามาปฏิบัติธรรมมาโปรดสัตว์ มาเผยแผ่พระศาสนาในอยู่ในวัดป่า มาเดินจงกรมนั่งสมาธิ มาทำวัดเย็นอยู่โบสถ์นี่ครับผมนี่ อยู่โบสถ์เป็นวัดป่าสำนักปฏิบัติธรรมครับผม พระ บมบ สร้างมาได้ตั้งแต่พศ <coughs> พูนครับผมยี่สิบกว่าปีแล้ว ตรงนี้ก็ เดินสายไฟมาไหวครับผม ตอนแรกก็ทำวัดเย็น ทำวัดเย็น ทำวัดเย็น ครับผม ก็ เทศ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ฟัง ไอ เห็นหลวงตาแล้วเว่าครับผม นี่แหละครับผมวัดป่าเงียบสงบดีนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ดีเลยดีเลยครับผมสี่ หลวงตาแล้วมากับไอ้หลวงลุง ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมจะได้กะ มื้อเช้าอย่าลืมมาทำบุญตักบาตรนะครับเด้อมาใส่บาตรกัน เดี๋ยวผมจะไปหาโต๊ะ ย่างมาตั้งไว้เพิ่น ตัก อาหาร ฉันเช้าครับผม กำลังกวดกำลังเตรียมตัวไปหาแคร่หาน้ำมาครับผม โอ้ สร้างเมื่อสี่ธันวาคมสอง ห้าสี่ห้าครับผมสองห้าสี่ห้าครับประมาณจากปีพี่น้องสิบห้าสิบหกปีเนาะ สองห้าสี่ห้า สองห้า สอง ห้า ห้าห้า สองห้าห้าห้า เออสองห้าห้าอู้ สิบกว่าปีครับผมโดนแล้วเนาะ ครับผม ยามเว้นยามยังกะ พี่น้องบ้านไก่เลี้ยงเคียงกับเขามา อ่า <coughs> เดินจงกรม มาฟังเทศน์ ทำวัดเย็นในกันนะครับเด้อยามเสาร์กับมาฉันเสาร์ฉันยังครับผมรับศีลและพรในกันครับผมให้ผู้ที่ทุงล่วงลับไปแล้วครับผม มื้อเสาร์ผมก็ต้องมาเป็นสังกะรีอยู่นี่ครับผม มันเป็นสังกะลี เพิ่นว่าเพิ่นสิอยู่เดือนหนึ่งครับผม สังกะลีวัดป่า บ่าวน้องกับบวชอยู่นี่แหละครับแต่ก่อน อ่า ครับผม มาทำบุญตักบาตรเฮ็ด ทำบุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับเด้อนี่กล้วยก็เอามาไหว้มื้ออื่นก็สิได้ออกมาแต่เช้าครับผม แต่มื้อนี้ก็สิไปหาเตรียม พวก อ่าสิ่งอำนวยความสะดวกให้ หลวงตาจ่อมกับไปหลวงลุงกันครับผม กล้วย โอ้ยแดดร้อนแห้งครับ จัดนั่นจัดนี่ให้ หลวงลุงก่อนนะ พอดี ร้อนแห้งครับผมเฮ็ดงานกวด อ่าไว้มองเฮ็ดเดินจงกรม ไว้ปฏิบัติธรรมครับผม เพื่อญาติโยมเข้ามาเพราะเรามาโปรด อ่า ให้ญาติโยมได้เขามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน อุทิศบุญส่วนกุศลให้ ญาติมิตร จิตมิตรสหายญาติมิตรจิตมิตรสหายครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม มากวดน้ำกวดหยังกันยามเช้า มาจังหันเช้าครับผม แต่อยู่นี่เป็นประสันเพลป่ะครับ เราฉันมือเดียวครับผม เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวเหตุงานต่อกันครับผม เบิ่งสายไฟก่อน ดูสายไฟใหม่ เป็นสังกะรีเลยครับผมเราอยู่เดือนหนึ่ง อยู่เดือนหนึ่งผมก็ ต้อง มาประเคนมายังไงเล่าครับผม เพราะว่าอยู่นี่บ้านมีไผหัวเรามาอยู่วัดป่าครับ ปฏิบัติธรรมครับผม ไปหาคนน้ำคนยังใหม่เล่ากันครับผม